ผู้ชมทุกท่านนะครับ
นี่ทำตัวกำลังใช้เงินเลย
กับ Gamer TV เช่นเคยนะ
ไปไหน
ก็อยู่กับผมกับ Gamer นะ
อ๋อ
ก็วันนี้มาตามคำขอของคุณ แม็กนะฮะแม็กเกมเมอร์ทุยนะฮะไม่มีรายการของวันนี้เสียงทำไมเพราะเจ็บคอนะก็
ไปจะขาย
จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะต้องขออภัยที่ เมื่อวานไม่ใช่วันจันทร์ไม่ได้ลงคลิปนะ
นี่ เนี่ยดูดิมันทำนี่เจ๊ดูดิเนี่ยบ้านมัน
ไปโรงพยาบาล ไปตรวจคอนะเราก็จะมาเล่นกัน
ดูดิ
ก็ต้องขออภัยกับเสียง
ที่มันงั้นเลยนะเห็นไหมดูเนี่ย
ของ
พื้นที่ดู
นะ อุ้ยเสียงดังไป เดี๋ยวขอลดเสียงก่อน
พื้นที่มัน ยังเหลือเลยนะไร่เนี่ยที่ไม่ใช่ไร่นะดูดิ
โอ้ยดัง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 
ไม่มีคนอื่นใกล้มาเลยในบริเวณนั้นน่ะ
ดังเสียงผมไม่ได้เสียงผมรอทุยนะ เล่นเกมเล่นเกม
ก็มันเป็นบ้านติดติดกันน่ะ คฤหาสน์นั่นมัน
คฤหัสถ์อะไรอีกนะ โอเค
เชื่อมถึงกันหมดอ่ะ
เรียบร้อย ดี เปิดกล่องก่อน
รถเก๋งไม่มีใคร
นี่คือเกม Ski Action นะ หรือเกม
หลัง แต่ไม่รู้หลังเขากี่ล้านนะ
ไม่รู้นะ <coughs> มา เสียงหายแล้ว
ผมก็เคยโดนช็อตกันไม่เกี่ยวกับไฟ
นี่เราจะเล่นเกมด่านนี้กันนะ
นะ
เป็นลับ กดเริ่มจากคู่
เพราะว่าวัตถุมันแล้วมันทำดีอะเจ๊
เตรียมตัวเลย
พวกเราไม่ได้อยู่ใช่ไหม
Lex คุย
ใช่
อุ้ยเกิดมาก็
มันไปซื้อที่แบบ
ขอบใจมากเพื่อน ตาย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 
ตึงเลยอ่ะ
เจนดอย
ที่แต่มันไม่ใช่เจ๊มันไม่ดีอ่ะ
นี่
เออมันขุดน้ำไว้บ่อไว้รอบบ้านมันเลย
เดี๋ยวเสียงดังไปแล้ว นะไปเล่นต่อเลย
อยู่เรื่องก็ต้องระวังเลยอ่ะถ้าไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆนะ
<coughs>
แล้วถ้าไม่พี่น้องก็ยังต้องหวาด
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหต่อหน้าต่อตา
ระแวง เดี๋ยวพอ
ยังจะไม่รู้เอง
ก็เป็นพี่น้องกันจริงเจ๊
นะครับ
เราเมาได้ที่กันอะไรวะ
จะไม่ใช่เพชรหรอก
เฮ้ยมึงทำไมให้เงินกูน้อยกว่าไอ้นั่นวะอ้าว
มาจะละ ไม่ไปเจลาไปเลยเหรอ
นี่ทำไมให้กูมากกว่าอ้าวโอ้มึง
อ๋อเป็นอะไรอีกเนี่ย
กูสนิทกับมึงนะเคยช่วยมึงนู้นเอาไปกันใหญ่แล้วดิ
โกโกโก้
เมียมันคือเมียที่นั่นก็ตามจิตกันว่าตอนมันจนน่ะ
ตายอีกอะ โอ้โห ทำไมมันเยอะจัง
มันเลย
เดี๋ยว
นี่รถมันรถนี่มันนี่รถมันอยู่นี่
พูดต่อต้านนี่คือฝั่งมันอะ ส่วนสี
นี่
พันธมิตรนี่คือฝั่งผมนะ
รถมันอยู่นี่ใครบอกรถเก๋งนี่ดูด้วยบอลประทุน
ไปต่อเลย
ใครไปยืนข้างๆบ้านเขาคิดว่า คนงานก่อสร้างเนี่ย เขาไม่เชื่อว่าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องไปติดต่อ
เฮ้ยเก็บ
ถ้าคนแบบว่า ถ้าคนแบบว่าไปติดต่อแบบว่านักธุรกิจเขาไปติดต่อเอ๊ะ โทษ เจ้าของคฤหาสน์เจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ใครอะ ผมให้ผมมาติดต่อไอ้นี่ก็แต่งตัวมอมออย่างงี้นะ
ไปแก
เอาผมนะครับเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมั้งแบบคนแบบตกข่าวอะไม่ค่อยได้ดูนะแบบตกข่าวรู้เรื่องว่า
ต่อ
เหมือนสติแบบว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่
อุ้ยอุ้ย
เออ โอ้เดี๋ยวมันห้างใหญ่โตนะเจ๊ดูนี่
รู้เลย อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้มันขายเยอะนะดูดิ
ต้องอยู่แถวๆนี้นี่แหละ
ทำเป็นบ้าน
ไม่ชอบซุ่มนะ
ทำเป็นบ้านเลยเนี่ย
บนอะไรกันไม่รู้เนี่ยโอ้โหชัดเจน ตายแล้ว
เดี๋ยวบ้านก็จ้างแอนมาทุบ
เฮ้ย ตายตลอด
เอาเหล็ก
เลยนะครัช
<laughs> ทุบเอาเหล็กพอเหล็กอย่างดีมันใช้เหล็กอย่างดีทำมะเนี่ย
โอเคเริ่มเก็บ ปืนอะไรอุ๊ย ตรงนั้น ยิงไม่ได้
ไล่นะโอ้
ไม่ดีไม่ดีมา ไม่ดีละมา
ดูเดี๋ยว แต่ถ้ามันทำอย่างนี้ปรับปรุงดีๆเจ๊นี่
มันบ่เหม็นเหนียวเด้อ
ทำเป็นรีสอร์ท
ดึง
นะคุณลุง ตกแต่งให้ดีๆทำเป็นรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นเงินเข้าเลย ซื้อทำเป็นรีสอร์ทนะเจ๊รู้เปล่าวะ
Holy shit
เหมือนไอ้เนี่ยไอ้เพชรบูรณ์นะที่เขาทำแต่นี่เป็นที่ของเราเราทำได้
shit shit
นี่ถ้ามันผมต้องมองถ้ามันใช้แบบมันทำที่ผมเนี่ยแล้วที่มันเยอะอย่างนี้นะ
capture ทุย เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่
ทำเป็นรีสอร์ทเลยไม่ต้องใช้แล้ว
มาแล้ว
เพื่อนฝูงนะมาพักรีสอร์ทเก็บไม่มากสมมติว่า ไอ้ที่ดังๆเขาเก็บเดือนละพันไอ้วันละพันเราเก็บแม่งวันละ500พอครึ่งเดียวลูกค้ามาช่วง อะไรก็มาที่นี่มา เดี๋ยวทำไปเล่นนะมันจะรวยรถยิ่งไปหนักนะถ้ามันทำแบบนี้นะ
ที่เยอะ มันก็คงซื้อที่เขาแถวนั้น
ดูเลย โอ้นี่พามาเลี้ยงกันนะ
ก็
พูดดูได้ดูเสียงมันพูดได้
เนียนมากเลย เนียนสักกูไม่รู้
ไม่หรอกเจ๊ ก็แบ่งไปทางอะไรทางเมียทางอะไรทาง
ไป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 อู้
ลูกมากให้ลูกมาก
เฮ้ยแกตลิง เกมนี้ไม่มีแกตลิงไว้สัตว์โอเค
ทำบ้านแล้วก็อะไรวะ
เย็ด ได้ปืนเอเลียน
ทำไร่ด้วยนะลุงไร่เนี่ยมันอยู่รอบไปเลยนะ
เบลเลีย
ซื้อที่เขาแล้ว
ก็ต้องขออภัยกับคำหยาบนะครับ
ซื้อหมดแต่มันมีนี่
ลืมบอกต้นคลิป
ตรงนี้ที่ว่าขยายเพิ่มขึ้นอีก
What the fuck you man อุ๊ย extra
ก็คิดดูเลยเจ๊
น่าทำไมได้ปืนเก่าอ่ะ โอ้ยไม่ดีไม่ดีมาก ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
บนเนื้อที่ 30 ไร่อ่ะบำรุง
ไม่ดีแล้วมั้ง
นี่ไง
โอเคนี่ AK
อลังการปลูกบ้านบนเนื้อที่30 ไร่ของมันที่
474 ทุย แล้วมันอาคา
บริเวณของมัน30 ไร่อ่ะ
อินุ
ใหญ่นะโอ้โห
อย่ามาคนละเรื่อง เลือดเยอะเลือดเยอะแล้วไง โอ้โหเกิดต่อหน้าต่อตา ตายเลย
เออ นอกจากว่า
กูนี่มาเป็นอาคาอินุเลย
มันไม่ไป
นะ
อะไรสักอย่าง
เริ่มเกมแป๊บ นี่
ไม่
ซูมได้
ผม กลัวแบบจะ
จะซูมไปทำเพื่ออร่อย
ไป กลัวจะไปแบบลูกหลานอ่ะนะ
ได้รับ 10 เหรียญ
เวลาปุ๊บไปถึงรุ่นลูกหลานมันจะความคิดจะเหมือนกันนะ
ถุยอุ้ย อาคานุ
ไม่ใช่ร้านที่อะไร ไม่เราต้องนะขุดโอ่งไว้อันนึงนี่
ดีมากเพื่อน
มันก็ต้องมีบาปบ้างแล้วว่า
โอ้ยเจ็บ
นี่
โอ้จะหมดแล้ว
ทำห้องใต้ดินแล้ว
เหลือ 21
เอา โอ่งฝังเอาตังฝังไว้ในใต้ดินเดี๋ยวคนสมัยก่อนอะ
เดี๋ยวนี้มันอยู่ในธนาคารแล้ว
พอลูก สมัยก่อนนะลูกหลานนะไม่รู้ไง สมัยก่อนลูกหลานนะ
เออ ตาย
ฝังกันฝังฝัง พอมาถึงรุ่นลูกหลานลูกหลาน จังไรขายที่ไว้ไอ้คนมาซื้อที่ขุดไปเจอในไหอะไรก็อยู่ฝังแต่คนสมัยก่อนฝังให้จริงนะ
ฝังแต่ก่อนเกิดสงครามไง
อ๋อ ไม่ต้องหรอก พ่อผมยังเอาไว้ตามนี่เลยนะ ตามขื่อตามอะไรเนี่ย
ไปเล่นต่อ
เอายัดไว้ตามรูไม้รูอะไร
แล้วผมไม่ได้เล่นเลยนะ
แกชอบยัดไว้
ไม่ได้พูดนาน
แล้วตอนนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ข้างหลัง
แล้วก็ลืมไม่นานเข้าลืมอย่างเงี้ย
นั่นไงชัดเลย
ลืมไม่ว่า
โอ้ยเจ็บ
แกลืมไม่ว่าแกไม่ได้บอกใครเลย
เจ็บนะครัช เจ็บนะคาร์ด
แกลืมไม่ลืมแต่แกก็ไม่บอกใครแต่ที่พอแบบแกเริ่มหลงแกจำไม่ได้แล้ว
เก่งเนาะ
นี่
อันนี้เล่นออนไลน์นะมันไม่ได้เล่นกับบอท
ก็ทิ้งไปเฉยๆไม่มีประโยชน์
เงินไม่สนอะไร
มันจะได้เล่นกับบอท
ให้จ้างคนเขามารื้อห้องแกไม่รู้ว่ามันได้ไหมบอกไม่รู้ผมก็ไม่อยู่ด้วยผมไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหม
อันนี้เล่นออนไลน์นะครัช แก้แค้น มันยิงอยู่ตรงนู้น
แต่เพราะว่า
ได้ยินข่าวไว้ที่ว่าบ้านหลังนั้นที่
เรียบร้อยใครยิงให้วะ อุ้ย เดี๋ยวเออดีมากเพื่อน
เป็นเสียอะไรนั่นน่ะ
ใช่
พ่อเขาตายแล้วทีนี้ เขาก็รื้อตรงรื้อเตียงแล้วเขาก็เอาไปถวายวัดเลยเตียงอ่ะ
อ๋อวัดสวนแก้ว
เด็กน้อยก็ขึ้นไปขย่มเล่นกันไปโดดไปเต้นเล่นกันมันก็ไปเปิดดู
ที่ไหนเยอะนานยังไง
โอ้ยตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
เดี๋ยวนะ
มีแต่วัดสวนแก้วอะที่เขาบอกบริจาคอะ
ไปเปิดลิ้นชักออกมาเนี่ยไม้สักทั้งนั้นเลยเตียงเขาน่ะ
ไป
เตียงเขาน่ะไม้สัก
รู้อย่างเดียวที่วัดสวนแก้วอะที่เขาว่าเอาเตียงเอาไปบริจาคที่นู่นวัดสวนแก้วละ
นั่นแหละ
แล้วเขาไปเจอ
เออ
ที่ร้านนั่นนั่นนั่นเจอนั่น
ตาย
นั่นละนั่นละ
สไนเลยครับ
ทั้งเป็นนาฬิกาอย่างดีด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่สไนเอ้ยไม่ใช่สไน
แพงอ่ะ
เป็นอะไรนะ
แข็ง
บาเลตนะ วันนี้ไม่มีแขกรับชวนเชิญ
คือเป็นห้องส่วนตัวเจ๊เขาก็จะไว้ยัดที่ใครจะเข้ายุ่งไม่ได้ไง
อันนี้มาเล่นตามคำขอของคุณ อะไรนะแม็กนะเขาบอกให้เล่นเกมผีผมมาเล่นเกม
ตอนมีชีวิตเนี่ยเขาต้องเป็นห้องส่วนตัวเขาจะไว้เป็นเตียงเป็นเตียงยัด
สงคราม แต่ก็ดีก็ไม่มีให้ดูแล้วว่าไอ้ฟัด
เขาจะไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง ทำความสะอาดเขาก็ไม่ให้ใครยุ่ง
เขาประกาศหาญาติอยู่ให้ไปเอา
เย็ดเด้ลูกซอง
เออ
เงินคืน
ปัง
ดีนะ
ปัง
ดีว่า
ลูกเขา
บุญกรรมว่า
สีทอง
มันไปตกกับที่วัดหลวงแก้วนะแต่ถ้าเกิดไปขาย
CK Action CK Action
พวกของเก่าโอ้
เออใช่
ย
CK Action CK Action
ถ้ามีคนซื้อรับซื้อ
แล้วก็ไม่
โอ้ยควาย
ไปนะเซ็ต
เพื่อนผมไม่ได้
สมองมึงฝ่อปะวะ
ตอนน้ำท่วมอ่ะ เขา
ยิงเลยเพื่อน
เอานั้นมาทิ้งกันนะเตียง
ยิงมันให้ตาย แม่งไม่ตาย
โต๊ะเตอะมาทิ้งออกจากสายพุทธมณฑลสายสองกลางถนนนะกลางถนน
ตุ้มตุ้มนี่
แล้วเกาะกลางอ่ะ
คือได้ปืนอะไรนี่
ไอ้พวกไปเปิดของเก่า
สูงไม่ด้วย
ไปเจอคุยตามนู่นน่ะ มันบอกไป เจอทอง5 บาทน่ะ
โอ้โห
ชื่อเสียงโจมตีโด่งดังมาก
ซ่อนไว้แล้วลืมมาสิ
ก็คงไม่ใช่
ไม่เอา
คนนั่นแหละแต่ว่าคง
ไม่ขึ้น
คงน้ำท่วมมาคงคิดว่า
มี sniper
เอาออก
ต้องอยู่ตรงฐานมันแน่นอน
โอ้ยผม
นั่นไง เออ
จอดเอาตอนอยู่
เดดเลย
พอน้ำท่วมผมก็ไปอยู่บางพีเลยแวะมาดู
อุ้ยมันมี sniper สองตัว
ยังไม่แห้งอุ้ยหายไปจอด
กำแล้ว
เขาคุยกันเต็มเลย
ตายหาเลยยังไง
หมู่บ้านเยอะนะ
ยังมี sniper สองตัว
เยอะนะสายสอง
ยิงรัวๆเดี๋ยว อยู่หลังกู
กลางเกาะกลางอ่ะ
ตายห่าเหมือนกัน นะ นี่เคส เดี๋ยวมันได้กี่ตัวแล้ว ตอนนี้มันได้59ผมได้60ห่างกันแค่ตัวเดียว
โอ้ยได้ขายที่ไหนอะมาถามหนูนะขายอะไรคนเดียวเองก็ได้ตัวนึง
ยิงยิงรัว
ไหวแล้ว
ๆมึงไม่ตายกูก็ยิง
ยายนั้นมันมาซื้อ10 ตัว ได้พันเดียว
ไป ขอ reload ลูกกระสุนก่อนนะ
ได้1,500
โอ้โห ไม่ชักเลยเหรอ ดีว่ะ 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 แกคะแล้วก็ยิงแม่งต่อ นี่แหละ เฮ้ยกลกลกลซองนี่กลซอง ทอง แรงไม่มีที่ติ รู้ว่าแรงไม่มีที่ติ อุ้ยอุ้ยแกปเตอร์ลิง แกปเตอร์ลิงกันเล็กกันเล็กเลย เออ
ติดเฟซ
เฮ้ยตายแล้ว อุ้ยเดี๋ยวทำไมเราได้69เร็วจังเลย
บ้านก็ไม่เหลือแล้ว
นี่คนนะ เก็ตเรกเลย อะไร อะไร มาทำไม เชื่ออะไร มาจากไหน มาหาอะไร หาใคร อาคาอินุครับ
ไปหาอะไรกิน
หาลูฟี่ หาโซโล หาซันจิ หาเกวจะมาเรื่องวันพีซ แป๊บนึง ครู่นะครับ
นั่งดูลูกค้าให้พ่อวัด เอา